Unboxing.
สวัสดีครับ ผมนพพินิจนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ AppDisqus แกะกล่องนะฮะ วันนี้เรามาแกะกล่องนะนะครับ แต่แกะกันทีเดียว สอง เครื่องเลยนะฮะ i-mobile ส่งมาให้ทดสอบ สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็น i-tab DTV หรือ tablet ตัวแรกของเขานะฮะ ที่รับชมดิจิตอลทีวีของไทยเราได้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้มีความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว smartphone ของเขาด้วยนะ จริงเขาออก smartphone ตัวที่รับดิจิตอลทีวีออกมาก่อนแล้วนะครับจริงๆก็ออกมาพร้อมกันแหละนะฮะ แต่ตัว iTab ตามหลังมาวันสองวันนะฮะ อาจจะผลิตช้ากว่านิดนึง มีความโดดเด่นที่แตกต่างกับตัว smartphone นะครับ ก็หลักๆก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ กับทีวีภายนอกได้ แหมบางคน get เลยนะฮะว่า เฮ้ย อย่างนี้ฉันก็ไม่ต้องซื้อกล่องดิจิตอลทีวีแล้วสิ ฉันเอา tablet ตัวนี้มารับสัญญาณได้ก็ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ และที่สำคัญตัวนี้มันมีพอร์ตเชื่อมต่อเสาอากาศภายนอกด้วยอ่า ทำให้ความสามารถในการรับสัญญาณมันดีมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ตัวที่สองนะฮะ อาจจะเป็นตัวที่คนสนใจมากกว่านะครับ คือเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งตัวของทาง i-mobile ครับชื่อว่า iqx oku นะฮะ ก็เป็น smartphone Android ตัวที่สองของเขานะครับ ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู แปด หัวแท้ๆหรือ Octa Core นะฮะ ตัวนี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือกล้องความละเอียด ยี่สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ โอ้โห ไปไกลขนาดนั้นแล้วนะฮะ ส่วนประสิทธิภาพเป็นอย่างไรต้องทดสอบใน review นะฮะ มีเรื่องให้คุยกันแน่นอนนะครับ ตัวนี้ความโดดเด่นคือเรื่องของการจัดเต็มในเรื่องของสเปคนะฮะ ซี พี ยู ก็เป็น แปด หัวนะครับ แรมก็สองกิกะไบต์นะฮะ หน่วยความจำในเครื่องก็ สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ ก็ถือว่าครบครันทีเดียวเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องหน้านะ ก็ยังสุดๆเหมือนกันนะครับ กล้องหน้าก็มาพร้อมกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ นี่ตัวกล่องเขาหรูหราเช่นนี้เนี่ย เรามาแกะตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ดูสเปคหลังกล่องก่อนนะครับ สเปคหลังกล่องนะครับ ก็นี่ฮะ หน้าจอ ห้า นิ้วครับ ขนาดสมัยนิยมนะฮะ มาตรฐาน Android ยุคใหม่นะฮะ ความละเอียดหน้าจอคือ Full เอช ดี เลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หน่วยความจำภายในเครื่องนะครับ รอมนะฮะ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ แรม สอง กิกะไบต์นะฮะ แล้วก็รองรับนะครับ เอ่อ คลื่นความถี่แยกค่ายนะฮะ ตัวนี้แยกค่ายเป็น ไอ คิว หนึ่งศูนย์เจ็ดหก นะฮะ รหัสเครื่อง ตัวนี้รองรับคลื่น แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ตัว ไอ คิว หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า นะฮะ เรียงไป สอง รหัสอย่างนี้นะ เจ็ดเก้า ก็คือขึ้น เก้าร้อย กับ สองพันหนึ่ง นะครับ แนะนำเป็นตัว แปดร้อยห้าสิบ กับ สองพันหนึ่ง นะ ถ้าหาได้นะครับ เพราะมันจะรับ เอ เอส ก็ได้ True ก็ได้ ดี แท็ก ก็ได้นะครับ ก็ i-mobile สาม จี เอ็กซ์ ก็รับได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ เอช เอส ดี พี เอ นะฮะ หรือหน่วย เอ่อ หน่วยนับความเร็วของการรับส่งคลื่น สามจี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ ก็เป็นมาตรฐานของ i-mobile จริงๆแล้วถ้าเกิดเราสังเกตตัวนี้นะฮะ i-mobile ให้มาค่อนข้างสูงนะ ในระดับระดับราคาใกล้ๆกันน่ะ บางเครื่องก็แอบใช้ตัวรับสัญญาณที่แบบ รับ สามจี ได้ก็จริงแต่ว่าความเร็วจำกัดนะครับ เจ็ด บ้าง สิบสี่ บ้างก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็กล้องตัวนี้กล้องหน้าอย่างที่บอกไปนะครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วกล้องหลัง ยี่สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมหน่วยเอ่อพร้อมตัวช่วยถ่ายภาพกลางคืนอย่าง บี เอส ไอ แล้วก็ Auto Focus นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะฮะ ตัวเครื่องเอ่อขนาดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณเจ็ดสิบคูณเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตรนะฮะ แบตเตอรี่ขนาด สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ Android สี่จุดสอง มาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ หน่วยประมวลผลนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะฮะ Octa Core แปด หัวแท้ๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่านะฮะมาดูข้างในกันดีกว่า แกะเป็นสมุดปกอย่างนี้ครับ นี่คือมาตรฐานกล่องรุ่นใหม่ของ ไอ คิว เอ็กซ์ นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค แกะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูข้างในกันดีกว่าชวบปิ้งนี่นะครับ หน้าตาการแพ็กเกจก็จะประมาณนี้เลย ไอ คิว เอ็กซ์ รุ่นหลังๆนะฮะ โฆษณานิดนึงนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เขียนโทรฟรีแชทฟรีผ่านไลน์ไม่จำกัดนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมเน็ต สามจี ห้าร้อย เมกะไบต์ให้นานถึง สิบ เดือนนะฮะ ก็เป็นการโฆษณาโปรโมชั่นแรงๆของทาง i-mobile สาม จี เอ็กซ์ นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้โปรโมชั่นก็ค่อนข้างล่อตาล่อใจมากเลยนะฮะ ก็เพื่อเชื้อเชิญให้คนไปลองใช้กันดูนะครับ กับซิมการ์ดค่ายนี้นะฮะ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ iqx oku นะฮะ ก็นี่ครับที่จับออกมาก็ ถือว่าน้ำหนักมีน้ำหนักนะฮะ ไม่ใช่เป็น smartphone ตัวเครื่องแบบเบาๆบางๆนะครับ ก็มาดูหน้าตามันดีกว่านะฮะ นี่แปะสติกเกอร์ไว้ Octa Core ครับ กล้อง ยี่สิบสอง ล้านนะฮะ ชูจุดเด่นมาเลยนะครับ หน้าจอ ห้า นิ้ว Full เอช ดี สอง ซิมนะฮะ ก็จริงๆแล้วผมผมมีความรู้สึกว่าผมอะส่วนตัวอยากได้เครื่องตัวท็อปๆที่มันสองซิมอะฮะ เอามาใช้งานพอเริ่มรู้สึกว่าแบบการพกสองเครื่องบางทีมันก็ไม่สะดวกนะ อันนี้อาจเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่คิดเหมือนผมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น สามจี นะครับนี่ฮะดาวน์โหลด ยี่สิบเอ็ด เมกะบิต per sec นะครับ อัปโหลด ห้าจุดเจ็ดหก เมกะบิต per sec นะครับ มาพร้อม Android สี่จุดสอง นะครับ จากโรงงานเลยนะฮะ แกะหน้าตากันดูดีกว่าปึ๊บ นี่ฮะ หน้าตาเกลี้ยงๆแบบนี้ นี่ครับ เดาเงาดำอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลัง ด้านหลังเหมือนเขาใส่เคสมาให้เลยนะ เดี๋ยวขอดู โอ้ใช่ฮะ มีเคสใส่มาให้เลยนะฮะ ก็แกะ อ๋อ ก็ดีนะครับ นี่ปกป้องเลย โอ้โห นี่ฮะ โอกุมีความพิเศษฝาหลังครับเขาจะเป็นนิ่งวิงวิงแบบนี้นั่นเองนะครับ เงาเงานี้ฮะ สะท้อนแสงระยิบระยับแบบนี้นะครับ กล้องหลัง ยี่สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ดูค่อนข้างใหญ่นะฮะ ดูจากสายตานะครับ ใส่ซิมโดยการจิ้มนะครับ ซิมหนึ่งอยู่ทางขวามือผมเนี่ย ซิมสองอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เปิดฝาหลังไม่ได้นะฮะนี่เป็นช่องลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ micro เอส ดี card เพื่อชาร์จพลังงานนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ฮะ ฉะนั้นเครื่องรุ่นนี้ไม่รองรับ micro เอส ดี card นะครับ เพราะมีหน่วยความจำมาให้แล้ว สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ก็นี่คือตัวเครื่องนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าสวย นะครับ ดูแบบเน้นเรื่องของการดีไซน์นะฮะทำให้รู้สึก ไอ คิว ดูมีค่าขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็นี่เคสครับ หลังขุ่นแบบนี้อ้าเสียของนะเนี่ยนะฮะ เป็นผมผมไม่ใส่นะ <laughs> หาฟิล์มใสๆแปะข้างหลังดีกว่านะฮะ อันนี้ก็คือตัวกล่องนี่ครับซิมการ์ดที่เขาแถมมาให้แล้วการ์ดไปไหนซิมไปอยู่ไหนแล้ว ผมเดาว่าใส่ไว้ในเครื่องให้เราแล้วนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะฮะหนึ่งเข็มนะครับ มีอะไร อ๋อ โปรโมชั่นนะฮะ ของซิม สาม จี เอ็กซ์ ของเขานั่นเองนะครับ แล้วก็ใต้นี้มีอะไรขออนุญาตรื้อเลยนะฮะปึ๊บ อันนี้บัตรรับประกันครับ คู่มือเล่มหนาภาษาไทยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดเด่น i-mobile เรื่องหนึ่งเลยนะฮะ เคสแล้วก็ต้องมีฟิล์มนะครับ พร้อมผ้าเช็ดนะครับ อุปกรณ์อะแดปเตอร์ชาร์จไฟอะไรอยู่ในนี้นะฮะ นี่คือตัวอะแดปเตอร์ครับ นี่คือตัว ยู เอส บี สาย Data นะครับ แบบแบบแบนแบนนะฮะ มีอะไรอีกออกมาออกมา หูฟังนะครับ หูฟังเป็นแบบ เป็นแบบจุกงี้ฮะ ไม่ใช่ in-ear นะ แต่ก็อย่างนี้ครับ ลักษณะใส่เข้าไปลึกๆได้อย่างนี้นะครับ โอเค มีอะไรอีก ไม่มีแล้วนะฮะ ก็นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องของเจ้า iqx oku oku นะฮะ เปิดตรงนี้นี่ครับ ผมบอกเลยว่าผมมั่นใจเรื่องหน้าจอ i-mobile นะฮะ หลังๆ อย่างที่ผมพูดหลายคลิปแล้วว่าเขาให้หน้าจอมาค่อนข้างดีนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกันนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องรูปนะ ยี่สิบสอง เมก เอ่อ เมกะพิกเซลนะฮะ มันคือขนาดความใหญ่นะครับ บางคนไปวัดคุณภาพกล้องจากตัวเลขพิกเซลผิดนะฮะ ผิดนะครับ ความคมชัดหรือความฉลาดในการประมวลผลการจัดเก็บภาพ การให้แสง การจับโฟกัสทุกอย่างมันมีผลหมดนะฮะ ไม่ใช่แม้แต่ความละเอียดภาพเป็นตัวตัดสินนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันคือความใหญ่ฮะ ยี่สิบสองล้านใหญ่มากนะครับ ก็นี่ฮะ เดี๋ยวลองทดสอบใช้งานก่อนแล้วเดี๋ยวมา review กันนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปไหนฮะ ยังมีอีกตัวหนึ่งเจ้าดิจิตอลทีวีถามพี่นพทำไมไม่แยกคลิป ก็เขาส่งมาสองอันก็ทำทีเดียวเลยนะฮะ โอเค นี่ครับ i-tab dtv ผมอะเล็งตัวนี้ไว้ให้แม่ผม แม่ผมเขาก็ชอบไปนั่งเป็นอาเจนะฮะประมาณนั่งชิลๆอยู่ที่ร้านนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะช่วยให้แม่เขาหายเหงาได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะฮะใช้งานเนี่ยผมจำได้ว่าประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ไม่รู้ว่าออกมานอกงานยังขายราคาเดิมไหมนะฮะ i-tab dtv มีอะไรดีนะครับ ข้อแรกเลยคือมันถูกนะครับ เพราะมันไม่มี สามจี มันเป็นรุ่นรองรับ Wi-Fi เท่านั้น อ้าว แล้วดูทีวียังไง บางคนยังคิดว่าดิจิตอลทีวีต้องใช้เน็ตนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องมีซิมก็ดูได้นะครับ เพราะดิจิตอลทีวีก็เหมือนทีวีเสาอากาศนี่แหละ แต่รับสัญญาณไม่ใช่ เป็นระบบเดิมมานานหลอกแล้วเดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลนะครับมันคมชัดขึ้นรับง่ายขึ้นจูนสัญญาณขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมาอยู่ใน tablet เครื่องนี้แล้วนะครับก็หน้าจอนะฮะขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซี พี ยู แวะดูก่อนนะฮะ ซี พี ยู หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะฮะเป็น Dual Core นะครับหน่วยความจำในเครื่อง แปด กิกนะฮะ แรม หนึ่ง กิกนะครับการใช้งานน่าจะเพียงพอต่อการใช้เป็น Android ทั่วไปนะฮะกล้อง ห้า ล้านนะฮะกล้องหน้า สอง ล้านแน่นอน tablet ไม่ค่อยเน้นกล้องนะ Android สี่จุดสอง นะครับแล้วก็เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วแบบ ดับเบิลยู เอส วี จี เอ นะครับ ไอ พี เอ ไอ เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ รองรับ Wi-Fi รองรับหน่วยความจำภายนอกหรือ Micro เอส ดี card สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์นะฮะ ก็นี่คือหน้าจอมันครับเรียบๆแบบนี้นะฮะนี่คือกล้องหน้านะฮะทีนี้มาดูตรงนี้ครับนี่ที่สำคัญที่ผมชอบนะฮะ ตรงนี้ครับ มันรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย นะครับมันรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะฮะก็ใส่ เอส ดี card ภายนอกจากตรงนี้เลยนะเนี่ยนี่นะครับฉะนั้นมันน่าจะ hot swap ได้นะฮะก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนไปดูซีรีส์เรื่องอื่นก็มาใส่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็นี่ปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะฮะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่มจิ้มรีเซ็ตเครื่องนะครับ เอ่อมีไมค์รับเสียงนะครับแล้วก็หูฟังนะครับแล้วก็ไมโคร ยู เอส บี นะฮะ ที่ผมชอบ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็คือว่าพอเราเอาไปใช้กับทีวีเราใช่ไหมเราก็เนี่ยครับต่อภาพออกข้างนอกได้เลยนะครับมีอะไรน่าสนใจรอบเครื่องอีกนะนี่ฮะพอร์ตตัวนี้ที่ผมบอกครับสีทองแดงตรงนี้นะครับมันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับผมถาม i-mobile มาแล้วว่ามีเข้ามาไหมเขาบอกว่ามีนะครับมันจะเป็นเหมือนพอร์ตหมุนต่อเข้าไปแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเหมือนสายสัญญาณ antenna นะฮะที่เขาต่อกับพวกเสาหนวดกุ้งหรือเสาอากาศภายนอกอะไรเงี้ยได้เลยนะครับรวมถึงมันจะมีเสาอากาศที่เขาขายกันที่แปะหลังรถได้อะใช่ไหมเราก็ต่อกับอันนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ทั้งในบ้านนะฮะหรือเราเอาไปติดตั้งไว้ในรถเงี้ยก็สามารถดูได้ด้วยเพราะดิจิตอลทีวีถ้าเกิดรถเราวิ่งไม่เร็วมากอะนะครับไม่ถึงสักร้อยกิโลเมตรภาพมันรับได้นะครับเราเคลื่อนที่ได้นะครับทีนี้มาดูอุปกรณ์อื่นๆภายในกล่องกันดูนะครับว่ามันจะมีอะไรให้เราบ้างนะฮะ ตัวนี้เขียนว่ากรุณาใช้มือถือเครื่องนี้ร่วมกับสายชาร์จและอุปกรณ์ในกล่องเท่านั้น ใช้ที่ชาร์จของปลอมระวังนะฮะ กระแสไฟฟ้านะครับแต่ทีนี้เขาบอกการใช้มือถือเครื่องนี้อันนี้ไม่ใช่มือถือนี่ tablet นะฮะ <laughs> โอเคนี่ครับหูฟังนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะธรรมดามากเลยนะครับหูฟังแถมแบบธรรมดาสุดๆเลยนะครับมีคู่มือการใช้งานแม่ผมชม i-mobile จริงๆนะ แม่เล่มเขาหนามากเลยนะฮะก็อ่านศึกษากันได้นะครับวิธีการใช้นะครับไม่ทอดทิ้งไปไหนนะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วก็นี่ขาตั้งจาน นะฮะใครมีจานที่ถ่ายรูปตัวเองไว้ตามสวนสัตว์ก็เอามาตั้งได้นะก็แถม <laughs> ไม่ใช่นะจริงๆก็คือขาตั้งเจ้าเครื่องนี้แหละแต่ผมลองตั้งดูดีกว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ สิ่งเล็กๆนะฮะที่เรียกว่ายิ่งใหญ่นะครับโอเคนี่ฮะตั้งโชว์ฝาหลังได้นะครับสวยงามดีทีเดียว <laughs> ก็เอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็นี่ครับอะแดปเตอร์กับสาย ยู เอส บี Data นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็นี่ใบรับประกันนะครับ อ๋อมีเคส ถึงจะเป็น tablet แต่ฉันก็มีเคสให้เป็นซิลิโคนนุ่มใช่ไหมฮะ อุ้ยลายตารางผึ้งด้วยนะครับ ประกอบร่างดูซิ แป๊บนึงนะครับ ชึบโอเค ด้านนี้ อ่ะดูดีนะ ดูดีนะ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย อ่า ใช่ฮะ เฮ้ย ดูดีทีวีเครื่องนี้ดูดีมากนะครับ เป็นทีวีนะ โอเค แล้วก็ฟิล์มกันรอยครับ มีปกป้องหน้าแล้วก็ปกป้องหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ครบในกล่องเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็นี่ก็คือเจ้าตัว i-tab DTV นะฮะ ความน่าสนใจคือความเป็นดิจิตอลทีวีที่เชื่อมต่อทีวีได้ต่อสัญญาณเสาอากาศภายนอกได้นะครับ เป็นทั้ง tablet แล้วก็ตัวภาครับสัญญาณดิจิตอลทีวีในตัวนะครับ เอามาใช้กับที่บ้านก็ได้ ใช้กับรถก็ได้นะครับ ที่สำคัญมีที่วางจานให้ด้วยนะฮะสำหรับเราไปถ่ายรูปแล้วก็มาวาง <laughs> ยังไม่พอยังไม่หยุดนะฮะ ก็ประมาณนี้นี่นะครับ นี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องของเจ้าโอกุนะฮะ โอกุไปไหนแล้ว โอกุกลับมา โอเคนี่ครับ วิงวิงนี่นะฮะ แล้วก็นี่ครับ i-Tab นะครับ ถามผมว่าการดีไซน์ก็พัฒนาไหม พัฒนาเนาะ นะครับ สวยงามมากขึ้นนะครับ ไม่ดูแบบถูกตามราคานะนะตัวนี้โอกุเนี่ย เปิดตัวราคามาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย มั้งประมาณนี้นะฮะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของระดับพรีเมียมตัวหนึ่งของเขานะครับ ส่วนตัวนี้ขายตลาดล่างนะครับ ไม่มี สามจี รองรับ Wi-Fi อย่างเดียว เพราะดิจิตอลทีวีไม่ต้องการ สามจี ในการรับชมนะ อย่าลืมนะครับตอนนี้ก็คือ i-mobile i-Tab กับ OKU นะฮะ ก็คลิปเปิดกล่อง สอง รุ่น จากผมนพนิตแล้วก็ AppDisqus แกะกล่องนะครับ ก็ ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยว review นะฮะ ผมขอไปลองทดสอบใช้งานก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพถ่ายนะ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานนะฮะ ก็เดี๋ยวเอามาบอกกันใน YouTube Channel ของเราอีกแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ